ครับครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว กางเกงเอวยืด งานเมกานะครับ เน้นสาวอวบนะครับตัวนี้ จะเริ่มต้นตั้งแต่สามสิบจนถึงสี่สิบนะครับ ไซส์ใหญ่ๆขายง่ายๆนะครับ ตัวนี้เราส่งอยู่ หนึ่งร้อยตัว หกพัน บาทนะครับ นะครับส่งหนึ่งร้อยตัว หกพัน บาทนะครับ นะครับเราดูรีวิวไปเรื่อยนะครับ จะเป็นขายาวขาห้าส่วนปนๆกันนะครับ เน้นเอวยืดทุกตัวครับตัวนี้ ใครที่หาไซส์ใหญ่ๆนะครับ ขายง่ายๆครับตัวนี้ เป็นงานอเมริกามันจะได้ไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับสวยๆทุกตัว สีเข้มๆนะครับขายง่ายๆ อะไรครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งร้อยตัว หกพัน บาทนะครับเฉลี่ยตกตัวหกสิบบาทนะครับ คุณลูกค้าจะเอาไปขายตัวละร้อยตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทได้สบายนะครับ เพราะไซส์ใหญ่นี่หายากนะครับ ครับถูไปเลยนะครับสีเข้มๆทุกตัวนะครับสีเข้มๆสินค้าไม่มีตำหนินะครับ ทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะทางร้านก็ขายเองนะครับ เอวยืดๆจะไม่ค่อยจำกัดไซส์นะครับ เฉพาะกลุ่มแม่บ้านกลุ่มคนสาวอวบนี่ขายได้ดีแน่นอนครับผมขายได้ทุกตลาดนะครับ หนึ่งร้อยตัว หกพัน บาทนะครับ สีเข้มๆมีทั้งสีเข้มสีฟอกๆนะครับงานไม่มีตำหนินะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อืม กางเกงคนท้องก็มีนะครับกางเกงคนท้อง ถ้าเป็นคนท้องก็จะเป็นขอบเอวยืดๆสูงๆอย่างนี้นะครับ นะฮะก็จะมีสีสีสีปนๆมาบ้างนะครับ หนึ่งร้อยตัวก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ใครๆที่ต้องการหาไซส์ใหญ่อยู่ ไม่ผิดหวังนะครับ ขายได้แน่นอน เฉพาะกลุ่มแม่บ้านนี่ขายดีมากครับ กลุ่มแม่บ้านกลุ่ม คนตัวใหญ่ๆนี่ใส่ได้ครับ นี่ก็กางเกงคนท้องนะครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นขายาวครับ สี่ห้าส่วนก็มีครับปนๆกันไปนะครับ โอเคดูกันไปนะครับ ย้ำว่าสีเข้มๆสวยๆทุกตัวนะครับขายได้ทุกตลาดแน่นอนครับผม โอเคครับถ้าสนใจยังไงติดต่อทัก inbox มาได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับส่งหนึ่งร้อยตัว หกพัน บาทนะครับ สินค้าสวยๆครับกลุ่มคนตัวใหญ่นี่ขายได้แน่นอนนะครับ สินค้าเรามีเยอะครับมีร้อยเป็นเป็นร้อยพันเอ่อเป็นพันเป็นหมื่นตัวครับผม นี่แค่สินค้าตัวอย่างนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทัก inbox มาเลยนะครับขอบคุณครับ